อะไรนะพี่
อารมณ์มึงยังค้างอยู่ใช่ไหม
ใช่ ก็โหมันบัฟผมมาซะขนาดนั้น
ไอสัตว์อืม เหี้ยอืมนะ
บอกว่าทำไมไม่ไปหา
กลางก็ได้ไป
แล้วผมก็บอกว่าทำไม
แต่ไม่รู้ว่ามันสลายตัวกันหรือยัง
ทำไมผมต้องไปหาแล้วแม่งก็ขึ้นเลย
ไปไปไป
yes no เออปั๊มเท่ากับ yes no โอเค ขึ้นเลยผมแบบ ไอ้เหี้ย เราจำเป็นต้องไปหามันเหรอวะ
โหวิรถไม่แต่ละคน
ใช่โคตรแรงพี่ลองเหยียบสุดดูดิ
ฮะ
ครับ
สองร้อยสามอ่ะคันเนี้ยสูงสุดอ่ะ
สองร้อยเจ็ดพี่สองร้อยหก
ฮะใช่เหรอ
สองร้อยห้าสองร้อยหกสองร้อยเจ็ดใช่ครับ
เออว่ะเออแรงกว่าเขาอยู่นะจริงอ่ะ
มันได้
แต่แรงต้น
ได้ปลาย
อืมแรงต้น
ต้นไม่ค่อยดี ต้นมันอืด
เลี้ยวไม่ค่อยดีด้วยเบรกก็ไม่ค่อยดี
ใช่ ต้นมันอืด ไหลไป
ไอแปดพวกมันนี่ไอแปดพวกมันนี่ไอแปด
เอาเดี๋ยวดิ
ไอแปด ไอแปดมันไอแปด
เราเล่น step เดิม ไอ้เหี้ย step เดิมได้ไง เราแถวหลังก็พอเฮ้ย
ไม่ทัน
ต้องไปเรื่อยๆพี่ขับไปเรื่อย
น้ำมันหกเองนะน้ำมันมึงอ่ะ
ๆน้ำมันเหลือหกเหรอ
เออมึงมีถังปะเนี่ย เดี๋ยวนะมึงขับรถยังไงวะเนี่ย
ก็ไม่ให้เติมเลยมานี่อ่ะ ขับมาก็ไม่ดูน้ำมันด้วย เรียบร้อยไม่มีถังพี่มีถังปะ
ฮัลโหลพี่ถังปะใครเนี่ย
มีถังปะ เติม
โอ้โหเฮ้ย
ก็ซ่อมเสร็จปุ๊บก็คุยต่อเลยไงไม่ได้ไม่ไม่มีเวลาไป
เออเออเข้าใจ
เติม
กูว่าทำไมรถไม่ช้าจังวะที่น้ำมันจะหมด
น้ำมันกูก็หมด
เออ ถังแม่งก็ไม่มีว่ะลุง
ซื้อดิวะ
โอเคโอเคโอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว
ลากเสร็จแล้ว
เฮ้ยลุงลุง
ผมว่าเรารวมกันอีกทีปะ
ลุงเก็บไว้ใส่รถตัวเองมาก
ไหนๆก็เคเคก็ลากเสร็จแล้วผมว่ารวมอีกอีกทีป่ะพี่เลส คุยกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า
อยากให้รวมอีกทีหนึ่งว่ะ
ว่าเราตามเขาไปให้ทันก่อนเถอะ
ใช่ ผมเรียกรวมดีกว่า
ไอ้คิดไปทางนี้เหรอ
นั่นนะ
ไม่กูโคตรร้อนเลยเมื่อกี้ กูไม่เคยด่ากูไม่เคยด่าควายใครเลยซ้ำไอ้เหี้ย อารมณ์ไม่มากูบอกเลยอารมณ์ไม่มารอบเนี้ยอารมณ์มาจัด
ของผมเออของผมก็ลงมาผมก็ไอสัตว์ขึ้นเลย
เขาบอกว่าอยู่ทางเข้าโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเก่าไอ้ไอ้บอกอยู่หลังโรงพยาบาลเก่า
โอเค นี่ไงข้างหน้าเราเนี่ยโรงพยาบาลเก่าอ่ะ
อันนี้พวกเรา เอ็กเออ
ระเบิดเลยรถใครระเบิดวะ กูคลิปขึ้นมาคลิปขึ้นรถมา
พี่พี่อย่าเพิ่ง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไป
ชิปไม่อุ้มเพื่อนมันมาวะชิป โหเยอะเมื่อกี้กูจะอุ้มอยู่
เมื่อกี้ชนไง
เอาไงดีพี่เลส
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันบัมกันเราจะเสียเลือดฟรี ให้รถโรงแรมบัมกัน
มันเยอะมันเยอะกว่าเราเยอะเลย
อ๋อรถเคเคไอ้เหี้ย
ตายไปเหี้ย
เครื่องคันนี้อยู่ไหนด้านหลังด้านหน้าวะ
เหี้ยมันมันบื้ออะไร
ด้านหลังครับอยู่ด้านหลัง
ของมันวะ
เอ้า
พี่เอาข้างด้านหน้าเข้า
โอเคอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าไปพี่เหยียบผมมาถึงว่า
มัน ปั๊มได้ปั๊มหน้าได้อะมันไม่ต้อง
สายล่างทุกคนอ้อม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 สายล่างสายล่าง
เอาไงมันวิ่งมา
ไม่กลัวเครื่องพัง
เฮ้ยมันจะเอาอ่ะ
ไหวอยู่ไหมอ่ะแต่มันพังหมดแล้วน่ะโดนชนเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่มันอยู่แถวเราด้านล่าง
น้าปูเลือดอยู่เยอะๆป่ะ
เอาไงครับ
มีใครเจ็บไหมมีใครเจ็บไหม
เปิดกับล่ะ
มีมีมี
ไม่ผมเอาตัวบนเกิน
ที่เรานี้ได้นะ
เต้นบนรถไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มันปีนขึ้นมาได้เหรอได้อยู่ใช่ปะล่ะ
เอ้า
เอาเนี่ย
ระเบิดซ้ำระเบิดซ้ำ
มันพังแล้วรถมันพังแล้ว
เอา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  เอา
ถอยก็
เอา
ปั๊มที่อะไรแบบนี้เนี่ย ไม่คนนั่งซ้อนแม่งเจ็บเจ็บกว่าคนนั่งขับ
เฮ้ยได้นะไหวนะ
ไม่มีสักหน่อย
ไหวนะไหวนะไหวนะมันน้อยมันน้อยไหวนะไหวนะ
เอาได้นะเอาได้นะ
เอาดิ
รอมันขโมยรถรอมันขโมยรถลงไกลๆลงไกลๆลงไกล
เฮ้ย
เย็นเย็นเย็นน้องน้องเย็น
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ช่วยเพื่อนช่วย โอ้ยขับรถชนเลยเหรอ
โอ้โห
เอาไงอะ
สามรอบแล้ว
คนเราน้อยนะ
หมอ
เอา
หมอหมอ
โอ้ยติดอีโม
โทษโทษ
เอานะเอานะเอานะไอ้เชี่ยกูลงคนเดียวเลย ชอบ
โอ้ไม่ล็อกรถ
หมอครับเฝ้าหน่อยครับ สวย
เฝ้าอยู่ครับเฝ้าอยู่ครับ
เอานะเพื่อนเอานะเอานะลงนะลงนะไอ้เหี้ย
หมอมาอุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้ไม่ต้องอุ้มนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้มไม่ได้
ก็ไม่เท่าไหร่วะก็ไม่เท่าไหร่วะ
อุ้มมัน
ก็ไม่เท่าไหร่วะเฮ้ย
หมอครับชุบแดงนะครับ
ปะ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  เอาหมอเอาให้หมอชุบ
ไม่อยากได้ไม้เบสเลยเฮียตีใครไม่ได้เลยกูไอ้สัส
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอารถไปซ่อมก่อนแล้วมันเอารถไปแล้วว่ะ
เขายังตีกันไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรผมไม่ตีต่ออยู่แล้วครับไม่ตีต่ออยู่แล้ว
หมอเหยียบผมซ้ำทำไม
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนเดี๋ยวผมไปเอารถกลับไปก็ได้ครับมันน่าจะเสร็จแล้วแหละ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไปชุบหน่อย
แล้วกูไป
แม่งกูโดนต่อยฝั่งหนู
ไปหาหมอปีเลยก็ได้ ล็อกรถนี่หว่า
เอ้ยเอ็กกดมาเนี่ย
อ่าไม่โกรธไม่โกรธผมเหลือหมัดเดียวอยู่แล้วผมจะแลกผมจะตายอยู่แล้ว
ครับหมอ
พี่พี่ขึ้นรถไป
ผมผมการแลกชีวิตผม
หมอเข็มใหญ่หน่อยครับ เข็มใหญ่นะครับหมอ
นี่เดี๋ยวชุบแดงก่อนนะ
ต้องกินเขาก่อน
พลาดได้ไงอะลุงทิ้ง
ก็เข้าใจว่าขับไปกันแล้วเมื่อกี้
อะไรบ่นอะไรครับบ่นอะไรครับพวกไก่
บทอะไรวะ
ไก่ก็โดนผู้หญิงต่อยล่วงไปสามอ่ะ
ไหนวะคนไหนล่วงวะกูเห็นแต่ชุดขาวไอ้ชุดงูเหลือมเนี่ยนอน
นึกว่าขยะอุ้ยโทษครับโทษครับนึกว่าขยะ
อุ้ยอย่าเหยียบขยะ
มีดปลอมอ่ะมีดปลอมเก็บเข้าตู้เลยนะ
นึกว่าขยะครับโอ้ยโทษ
อุ้ยเศษขยะปิว
โอ้ยโทษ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 โอ้ยออกไม่ได้อ่ะติดขยะว่ะโอ้ย
เศษขยะปิวอะครับ โอ้ยโทษโทษโทษแรงไม่ได้
เอ้ยวันนี้กูจะกระทืบผู้หญิงว่ะมึงดูกูนะถ่ายรูปถ่ายรูปกูนี้ถ่ายรูปกูนี้
เออ
เอาผมด้วย
โอ้ยมันอุ้มหนี
มันอุ้มไปแล้วโอ้โห
พี่พี่พี่ไปโรงพยาบาล
อังั้นเอาไอ้เช่นนี้ก็ได้อะ
พี่เลสขึ้นมาพี่เลส
อืมแรงโกมจะเทียบอะไรกับฮีโร่อีกวะฮะฮะกูถามมึงดิ
แรงโกหรือโนแรงครับ
ฮะ
ให้เกียรติศพด้วยครับ
โอเคครับโอเคครับ
เป็นมา
แรงโกหรือโนแรง
อะไรนะไม่ได้ยินเสียงคนตีกันอ่ะ
เป็นไหนมา
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ไอ้นี่เหรอ
หิวอ่ะ
กูก็นึกว่ามึงจะเจ๋งกว่านี้
หมอฮะ
กูก็นึกว่ามึงจะเจ๋งกว่านี้ กูก็นึกว่ามึงจะเจ๋งกว่านี้ กูก็นึกว่ามึงจะเจ๋งกว่านี้
เอ้ยมึงไม่ต้องพูดหรอกมึงได้แค่รถแหละกระจอก
ครับครับครับพี่
จุกรูกระจอกไปกระจอกกระจอกกับพื้นเฮ้ย
รอบแรกกูยังไม่พูดเลยมึงก็ลงมึงก็มึงก็นอนหมดอะครับมึงก็
มีคนร้อนมีคนร้อนหน่อย
อะไรหรอ
อุ้ยขยะหล่น
อยากมีบทเหรอไอ้ป้าฮะ
อ๋อมึงสีเด็กเวนมึงอ่ะโอ้โห
โอ้ยป้าอยากมีบทเหรอ
โอ้ยควาย
ระวังลำบากนะระวังลำบากเปื้อนรถนะป้า
ใครเขาบีบจมูกพูด
เปื้อนรถนะ
เหรอจ้าเหรอจ้าเหรอจ้า
แก่ก็ไม่อยู่ส่วนแก่
นั่นดิเฮีย
ว่าไงคะนาคิน
อ๋อเปล่าครับ ดูคนปากดีอะ
อ๋อใช่อาเป่า รออยู่นะคะโหโคตรเหงาเลยอ่ะ
พี่อย่ารับเลยทำไมอ่ะ
รอก่อนนะ
อยากลงมาอยู่ใต้ตีนอ่ะ
โอ้ย
แล้วก็ก็ยังไม่เคยอยู่ใต้ตีนสักทีก็อยากลองอยู่อะฮะแต่ว่าจะเอาเมียผมเป็นเมียน้อยก็ต้องรอหน่อยนะ
โอ้ยทำไม
เข้าใจปะคุณมันไม่หล่อ
โอ้ยโอ้ยเฮียแรงว่ะ
โอ้
แต่คุยควายไอสัตว์ยังไม่แรงก็ขับไม่ไหววะ
รู้จักรู้จักปะเดี๋ยวมันก็ได้หล่อลงตีนกูอะ
โอ้หน้าอย่างนี้
ก็รออยู่
มึงรักเมียมึงมากเหรอมึงระวังไว้แล้วกันไอคนไม่หล่อคนเนี้ยจะล่อเมียมึง
ก็ ก็รอให้ได้นะ
อืมเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครจะอยู่ใต้ตีนใคร
ก็รออยู่ครับ
โอเคครับ
ก็รีบรีบรีบจบนะ
ครับ
ครับ
รอรอหน่อยครับรอหน่อยนะ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอน
พี่ไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้วค่ะไปเถอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะผู้หญิงอะชื่ออะไรอ่ะ
สายทองค่ะ
อืม
มีอะไรเหรอคะ
เปล่า
พอดีจะ
อยากอยากรู้อยากรู้ไม่ไม่อยากได้อยากรู้ชื่อเฉย
ไอหมวกดำนี่ก็เสือก
เฮ้ย
แล้วไงเพื่อนกูอ่ะมึงจะถามว่า
เสือกดีเด้อ
เสือกดีเด้ออ๋อ
มึงไปไกลๆต้นตีนกูไปมึงไปไกลๆไปหมวกดำไปไกลต้นตีนกูไปควาย
กูชอบอ่ะเพื่อนเงาไม่ได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยด่าเสียหมดเลย
ข่าวป่ะ
ไปเถอะไปหมิ่นขยะเปียกแล้วไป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 
ชอบอ่ะเอาเฮีย
เพื่อน
เพื่อน
น้ำต้องไป
เฮ้ยขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง